เอ้ย
ท่านเอาเพลงอ่ะนี่ก็เลยไป cover ครับอันนี้มีกระแสตอบรับแล้วก็มีแฟนคลับจากทางนี้นะครับ
ครับ
ของอุ๋งอิ๋งนี่ไปติดตามเพื่อน
ครับ
ก็เลยอยากมาขอบคุณมาเนี่ย
ครับ
พร้อมกับคุณพ่อโจกับมานะครับ
มันสิยากจั่งใดก็ให้อีหลาสู้
ให้ให้
เอา
ให้แล้วบัดนี้
ให้แล้วบาดนี้
น้องก็ใหญ่โลด สู้เอากว่าเอื้อยสิได้มาก็
ดีใจปลื้มใจเนาะ
ผมก็ได้คลิปดีแหละเสี่ยนนท์เจ้าก็ได้คลิปดีแหละ
สู้ว่าซั้น
<laughs>
ผมบ่ได้อัดเลย
ครับ
กว่าเอื้อยสิได้มาแต่ละเทื่อเอื้อยก็สู้เอาอยู่ซั้น ส่ำนี้บ่เป็นหยังจิบจิบอีหล่าพอแต่เริ่มต้น
ให้เลยให้ บอสโจ บอสโจบ่ได้คลิปดีเลยให้เลยครับกอดกันให้เลย
อีหล่าพอแต่เริ่มต้นเท่านั้น
เสี่ยนนท์ได้คลิปดีผู้เดียวครับ
ฝึกไปฝึกไปเดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็มี
คิดหยังอยู่ในใจคือร้องไห้ดีใจหรือว่าอะไรแบบใด ว่าอะไรคักไห้แน่เนาะ เออเอื้อยก็สอนน้องดีดี
บ่เอื้อยกับน้องตัวส่ำกันแล้วค่อยสิตัวใหญ่กว่านี้
ผู้ใดเอื้อยผู้ใดน้องพุ่นน่ะเบิ่งดู
โอเคเดี๋ยวเอื้อยรับแขกก่อนแป๊บนึง
อืม
ค่อยมาคุยกันเนาะ บ๊ายบาย
ให้ค่าไข่แน่เลย
เออ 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 เออ
ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้องจากต้นคลิปนะครับผมเนาะที่เรานำคลิปจากทางช่องเสี่ยนนท์นะครับผมเนาะเป็นคลิปของน้องน้ำฝนสุภการนะครับผมเนาะที่ มีอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลนะครับผมเนาะซึ่งน้องน้ำฝนเองก็ได้พบพ้อกับอีหล่าน้อยเฮา อ่าตามคลิปเนาะครับผมอ่าเมื่อที่อีหล่าเฮาไปแสดงอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะพี่น้องบ้านเกิดเมืองนอนของแม่หน่อยเอง ซึ่งจังหวัดสกลนครก็เป็นบ้านเกิดของแม่หน่อยเลยเด้พี่น้องอ่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมเนาะหลายคนอาจจะคิดว่าแม่หน่อยเป็นคนอุบลศรีสะเกษบ่แม่นเด้อพี่น้องแม่หน่อยเป็นคนสกลนครนะครับผม อ่าซึ่งการพบพ้อกันเนาะพี่น้อง ก็ดีใจแทนน้อง น้ำน้ำฝนสุภการเองนะครับผมเนาะที่ได้พ้อไอดอลเพิ่นพ้ออีหลาน้อยเพิ่นก็เทิง เทิงกอดเทิงไห้พี่น้อง <laughs> เทิงกอดเทิงไห้เนาะครับผมเนาะแล้วเพิ่นได้นำกระเช้าเนาะกับอ่าทางอาจารย์เพิ่นล่ะพี่น้องได้มามอบให้ทางอีหลาน้อยเฮาแล้วก็ทางบอสโจเองเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเคยนำเพลงของอีหลาน้อยไปลอง cover แล้วมีแฟนคลับ FC ของอีหลาน้อยนะครับผมเนาะให้การตอบรับตอบรับให้การตอบรับและให้การสนับสนุนเนาะครับผมในผลงานผลงานนั้นที่เพิ่นนำไป cover นะครับผมเนาะเพิ่นก็เลยมาขอบคุณที่หลังเวทีนี่ล่ะพี่น้องอีหลาน้อยเฮานะครับผมเนาะเฮาก็สิเห็นหลายๆคนพี่น้องที่เห็นอีหลาน้อยเฮามองถึงน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับผมเนาะว่าจะเป็นน้องโซเฟียพี่น้องน้องน้องน้ำที่อยู่กับอ่าแม่แม่แม่นกน้อยเองนะครับผมเนาะอ่าน้องอ๊ะอายนะครับผมเนาะที่อยู่เสียงวิหกอ่าอีกหลายๆคนพี่น้องที่เขามาแล้วก็มองอีหลาน้อยเฮาเป็นไอดอลพออีหลาน้อยเฮาเข้ามาพี่น้องในวงการหมอลำเนาะครับผมเนาะในวงการหมอลำขึ้นวงสาวน้อยเนาะครับผมเนาะอ่ะเด็กน้อยหลายคนพี่น้องมีความฝันมีความอยากเป็นคืออย่างอีหลาเนาะครับผมเนาะมองอีหลาเป็นไอดอลมองน้องเป็นต้นแบบมองน้องเป็นเป้าหมายในชีวิตอ่ามองอีหลาน้อยเฮาเป็นเป้าหมายในชีวิตอยากหาเงินหาทองอยากสร้างชื่อชื่อเสียงให้เจ้าของอยากหาเงินหาทองเพื่อมาหล่อเลี้ยงครอบครัวนะครับผมเนาะเพื่อมาหล่อเลี้ยงคนรอบข้างนะครับผมเนาะอันนี้คือความฝันของเด็กหลายๆคนอันนี้ยินดีด้วยพี่น้องใครเนาะครับผมเนาะที่ฮักแพงอีหลาน้อยมองอีหลาน้อยเป็นไอดอลจริงๆนะครับผมแล้วก็อ่ามีความชื่นชมมีความฮักแพงอ่าในตัวอีหลาน้อยเนาะครับผมเนาะเมื่อคุณมีผลงานออกมาผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC ของอีหลาน้อยบ่ถิ่มบ่ปาแน่นอนแฟนคลับ FC ของน้องอิงบ่ถิ่มบ่ปาแน่นอนพร้อมที่จะสนับสนุนผลงานของคุณแน่นอนเนาะครับผมเนาะหลายๆคนพี่น้องเด็กน้อยที่เข้ามาบ่ว่าจะเป็นแม่หญิงผู้ชายเนาะครับผมเนาะมีต้นแบบเป็นอีหลาแล้วพี่น้องอ่าเพิ่นมองถึงความสำเร็จของอีหลาเนาะครับผมเนาะที่อ่าอีหลาเฮาทำได้เนาะครับผมเนาะอีหลาเฮาสู้มาจนถึงวันนี้อย่างอย่างอย่างเช่นน้องน้ำพรพิมลแม่นบ่พี่น้องที่อยู่นำพ่อวีรพงษ์อ่าทางน้องน้ำก็เว้าเต็มสองปากเลยว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลชอบในการวางตัวชอบในการ อ่าทำงานนะครับผมเนาะ ชอบในตัวพี่อุ๋งอิ๋งหลายๆอย่างอ่าโดยเฉพาะการวางตัวและการทำงานของพี่อุ๋งอิ๋งเนาะมองพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลพี่อุ๋งอิ๋งสู้คักพี่อุ๋งอิ๋งสู้มาตั้งแต่ต้นเนาะครับผมเนาะ อ่าซึ่งอีหลาน้อยเฮากะให้คำสอนให้ข้อคิดกันแล้วกันเนาะพี่น้องจะเป็นคำคำสอนกะบ่เชิงให้ข้อคิดต่อน้อง น้องน้ำฝนนะครับผมเนาะสุภการที่มาหาอยู่หลังเวทีกับอีหลากะบอกตามในคลิปนะครับผมเนาะสู้ๆส่วนใหญ่สมาฮอดมื้อนี้ใหญ่กะโอ้ผ่านอิหยังมาหลายอย่างซึ่งเฮาก็เห็นอยู่เนาะครับผมเนาะว่าอีหลาน้อยกว่าจะมาฮอดมื้อนี้ต้องผ่านอิหยังมาหลายๆอย่างผ่านดราม่าผ่านคนที่แอนตี้ผ่านคนที่บ่ชอบผ่านหลายๆอย่างพี่น้องผ่านเรื่องราวหลายๆอย่างมาฮอดมื้อนี้ขนาดมื้อนี้พี่น้องอ่าอีหลาน้อยเฮาได้รางวัลจากว่ารางวัลแล้วก็ยังมีคนแอนตี้ก็ยังมีคนบูลลี่อยู่ก็ยังมีคนที่บอกว่าอีหลาน้อยเฮาร้องเพลงบ่ม่วนอยู่เนาะครับผมเนาะอันนี้ก็อันนั้นมันอันนั้นมันมันมันเป็นสิทธิ์ของเขากันแล้วกันพี่น้องแต่เมื่อใดถ้าคุณนำมาลงโลกโซเชียลอ่าเราก็สามารถที่จะตอบโต้คุณได้นะครับผมเนาะในในเรื่องประเด็นนี้ถ้าคุณพูดในจุดของคุณพูดในกลุ่มของคุณพูดในส่วนตัวของคุณนะครับผมอันนั้นเราเราไม่สามารถไปว่าคุณได้ได้หรอกเราไม่สามารถไปบังคับให้คุณมาชื่นชอบเหมือนเราไม่อ่าเราได้หรอกนะครับผมเนาะแต่เมื่อใดถ้าคุณลงลงลงโลกโซเชียลลงสื่อนะครับผมเนาะเราก็ต้องพูดในความคิดของเราบ้างอ่าตามนี้แหละนะครับผมเนาะอ่ามองเด็กๆที่เข้ามาวงการใหม่ๆนะครับผมเนาะมองรุ่นใหม่ที่เข้ามาในวงการหมอลำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องมีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลมีอีหลาน้อยเฮาเป็นไอดอลอันนี้ฟังเราก็ชื่นใจได้พี่น้องฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับผมเนาะเฮาในฐานะ เอฟ ซี ผู้หนึ่งนะครับผมเนาะบางคนอาจจะเอิ้นเฮาว่าพ่อฮักอ่าของอีหลาเนาะครับผมเนาะเฮาก็ทำช่องพี่น้องเพื่อเป็นสื่อล่ะเพื่อเป็นสื่ออย่างเพื่อเป็นสื่อเพื่อขยายนะครับผมเนาะฐานแฟนคลับให้น้องเพื่อเป็นสื่อกระจายเสียงไปพี่น้องให้คนรู้จักอีหลาน้อยเฮามากยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะวันนี้น้องอาจจะมีคนรู้จักแทบทั้งประเทศแล้วกับต่างประเทศนะครับผมเนาะแล้วอ่าจุดมุ่งหมายของเราตั้งแต่ทำช่องตอนแรกนะครับผมเนาะนั่นคืออยากให้คนรู้จักน้องอ่าไปแนะนำคนรอบบ้านพี่น้องไปแนะนำอยู่ตลาดอ่าไปแนะนำอ่า <coughs> ญาติพี่น้อง ขออภัยพี่น้อง ไปแนะนำญาติพี่น้องไปแนะนำ แม่ไปแนะนำพ่อให้ฟังเนาะครับผมเนาะอ่า เข้ากับอยากอยากขยายฐานแฟนคลับให้ล่ะ อ่าพูดคุยผ่านสื่อโซโซเชียลผ่านช่องบ่าวอีสานนะครับผมเนาะเพื่อแนะนำอีหลาเพื่อโปรโมทอีหลาซอยกันนะครับผมเนาะแฟนคลับ FC อีหลากะ อ่าซอยกันกดไลค์กดแชร์ซอยกันสนับสนุนเนาะครับพี่น้องเป็นการ กระบอกเสียงกระบอกได้น้อยพี่น้องอ่าในการขยายฐานแฟนคลับให้อีหลาน้อยเฮานั่นก็คือจุดมุ่งหมายของ ทางช่องตั้งแต่ที่แรกนะครับผมเนาะแล้วก็บ่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้องเรายังคงสนับสนุนน้องเหมือนเดิม ยังฮักแพงอีหลาน้อยคือเก่าอ่าอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับผมเนาะสำหรับตัวบ่าวอีสานเองอ่าสำหรับคนอื่นบ่าวอีสานบ่ฮู้แต่ว่าตัวบ่าวอีสานเองยิ่ง ยิ่งฮักแพงอีหลาพี่น้องนะครับผมเนาะมันเกิดความผูกพันไปแล้วนะครับผมเนาะใน ใน ในในในหลาย ๆ เรื่องนะครับผมอ่าอันนี้ก็หวังไว้ว่าพี่น้องจะเข้าใจ ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเนี่ยกดคอมเมนต์คอมเมนต์ในบ่าวอีสานเนี่ยพี่น้องเปิดการมองเห็นในทางช่องในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมมื้อนี้อีหลาน้อยเฮาเล่นอยู่ชลบุรีเด้อบ่ได้อยู่ใกล้สามารถไปให้กำลังใจอีหลาน้อยเฮาได้นะครับผมเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย